ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่ง
ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะข่าวเล่าขำนะครับ
ครับ
ช่วงที่คลิปขำๆรออยู่แล้วนะขอบคุณที่ได้โทรศัพท์มาเล่าเรื่องขำๆขอบคุณทุกท่านที่ส่ง SMS มาครับและขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการในขณะนี้ไม่เสียเวลาคุณบุ๊คครับ
ครับเข้าสู่ช่วงประชันคลิป
คลิปแรกชื่อคลิปว่าเฝ้าไข่ให้ที
ฮะ
นะฮะ
อะไรเฝ้าไข่
เข้าไข่ไข่นก
โอ
อ๋อ
เฝ้าไข่หน่อยทีนี้มีชายคนหนึ่งเขาไปเจอเป็นคลิปแกล้งนะครับเป็นคลิปแกล้ง
้
ครับ
ครับ
ผู้ชายคนนึงไปเจอไข่นกกระจอกเทศ
อ่า
อ่า
ทีนี้เขาก็จะไปธุระเขาบอกฝากไข่นกกระจอกเทศไว้ก่อน
เฝ้าไว้ให้หน่อย
ไอ้คนฝากคนที่เดินผ่านไปผ่านมาพี่ครับช่วยฝากไข่ไว้หน่อยฮะ
อ่า
อ่าฮะ
อ่า
สักพักบอกฝากไข่ไปทีนี้แม่มันมาดิ
อ้าว
นกกระจอกเทศ
อ้าวแล้วจะอยู่ไหมล่ะ
แล้วจะอยู่ยังไงไปดูสิครับว่าอยู่ได้ป่ะครับไปเลยครับ
เออ
เจอโอ้ไข่นกกระจอกเทศเนี่ย นี่
นี่คือทีม
นี่แม่มาแล้วแก คนครับคนครับ เคยเห็นนกไข่นกกระจอกเทศป่ะครับจะเฝ้าเบิ้งให้ในเด้อเบิ้งให้ในเด้อเดี๋ยวผมจะไปตามมูมาก่อนครับเบิ้งให้แน่ๆ เฝ้าไว้เด้อเฝ้าไว้เด้อครับเดียวเด้อ เอาละไปแล้วครับทีนี้
อ้าวเฮ้ยกระดุกกระดิก
ไปแล้ว
กระดุกกระดิกได้
โอ
ได้ด้วย
ด้วยเอ้า
้เอาเฮ้ยสงสัยมีลูกก็นอนอยู่ในหันหม้อเนี่ย แม่มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยงงฮะ
กำลังเฝ้าอยู่ยืนมองเผลอๆนะ
กำลัง มาเผลอ แอบ
เฮ้ย
เฮ้ยแม่มันมาแล้วเว้ยแม่มันมาแล้วสู้นี้จะไปว่า
เออเข้าใจทำ
เดี๋ยวแกล้งให้ตกใจเฉย
แต่ว่าเจ้าตายตัว เฮ้ย แม่เห็นก่อน แต่แรมไอ้นี่กำลังงงอยู่ครับ
กำลังจ้องอยู่
แม่มา
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ขาอ่อนเลยอ่ะ
เอา
ทะแหลเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้ คุณครับ
เฮ้ย ดูหน้าเขาเนี่ยเขาตกใจมากเลยนะหัวใจเกือบวายอ่ะ
โอ้ย กำลังเฝ้าไข่
แกล้งเด็กแกล้งเด็ก
เฮ้ย
เด็กสะดุ้ง
เด็กไปแล้วแม่กับลูกไปคนละทาง
เด็กสะดุ้ง เออ
เด็กแกล้งน่ารักดีน่ารักดี
น่ารักน่ารักอันนี้เป็นนกใช่ไหม
นะ ครับผม
เออ
คลิปของผมก็เป็นนกเหมือนกัน
ครับ
นะครับชื่อคลิปว่าให้อาหารนกครับมาหนุ่มสองคนครับเขาอาบแดดกันอยู่ดีๆไปให้อาหารนกตรงท่ออาบแดดจะโอลหม่านขนาดไหนไปชมครับ
ครับ โอ้นี่ เขานอนอาบแดดอยู่ใช่ไหมน่ะ ผมไม่ตัวดำปีขนาดนั้นนะ
เขาอาบแดด เอาขนมไปโรยนกมันก็ลงเลย
โอ้โหแกล้งหนักนี่หนักไปนะเนี่ย
มันต้องมาจิกอะดิ
โอ้โหเอาแล้วเว้ยเฮ้ยนี่
แล้วจะอยู่ไงอะน่ะ
ยังวะ มันหายไป
งงอะงง
มันใช่หาดยังวะเนี่ยเฮ้ยยังวะเนี่ย เฮ้ยมาหาจิกยังกินอยู่เนี่ย
กำลังหลับเลย
กำลังหลับเลยสบายนะเอา ให้อาหารให้อาหาร
นี่ผู้หญิงใช่ไหมนะ
แล้วนกมัน
เอาจะไปจิกตรงนั้นแล้วมึงยุ่งเลยนั่นน่ะ
โอ้โอ้
ก็ไม่รู้เรื่องอะนะมันก็มากินของมันนะ เอาขำขำ
ขำกันใหญ่
เอามาตามมาตามมา ตามมาสิ
ลอยมาลอยมา
ตามมาพี่
มากินมากิน
มาพี่มาพี่
นี่รอบๆ
มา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 
ไปที่ไหน
เออ
อ้าวลงมาเป็นฝูงเลยทีนี้เอาละ
โอ้โห
อาบแดดยืดีมาอาบขี้นกแล้วโอ้โห
โอ้ เดินมาแล้ว
โอ้โห
เมียงวะเฮ้ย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 
โอ้ยซอยคอยแน่
ไล่เลย
เฮ้ย
โอ้ย
กำลังหลับสบายสบาย
เอา
โอ
เฮ้้ยยังวะโอ้ยแม่
โอ้โหดู
เอ๊นี่ไม่ต้อง
อย่างนี้ไปนอนบางปูตายเลยเนี่ย
ตายไหม
ทำไมอ่ะ
เอ้านกกระยุมนกกระยาง
นก
โอ้โหเต็มเลย
เลย
นี่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยใช้อาหารนกอย่างเดียวนะ
นี่ก็หาได้ไปดูคลิปของผมบ้างดีกว่าครับ
ครับ
เจ้านายผมขอครับเป็นคลิปนะครับชายหนุ่มอกหักปรับทุกข์อยู่กับสุนัข ดูท่าทางของสุนัขดีกว่าครับว่าเขาจะเข้าใจเจ้านายของเขาไหม
เฮ้ย
ไปชมกันดีกว่าครับผม เนี่ย
ご報告してた放送が
อกหัก ชีวิตฉันเนี่ย มีเมียเขาหนึ่งคนก็ทิ้งฉันไป
延期になってさ。
นี่ประเทศอะไรเนี่ย
ไอ้นี่น่าจะเป็นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแต่เพลงอ่ะ
เพลงไทยอย่าเจ้านายอย่าดื่มเหล้าช่วงนี้เข้าพรรษาผมขอ
やけ酒なんてみっともねえや。なあママ。
อย่า มันอกหักอะ
みんな楽しみに
ดูสิ เขาทิ้งฉันไปอะ
โอ้ย
ดูที่ไม่หันกลับมามองฉันเลยเพราะฉันมันจนใช่ไหม
プライベートを俺はめちゃくちゃにしたんだ。
จนเครียดกินเหล้าอย่า
อย่า เจ้านายครับ ผมขอครับเจ้านายครับช่วงนี้เข้าพรรษาครับเจ้านายครับงดเหล้าเข้าพรรษาครับ
จน
また放送日が決まったら
จริงๆ
อย่า
จน
報告させてもらおう。
อกหักหาทางออกหาทางออกทำยังไง
เครียด เครียด จนเครียดเครียดจะฆ่าตัวตายจนเครียดเครียดเครียดมากจะฆ่าตัวตายแล้วรัดก็ไม่มีตังค์กับผมมีเนี่ย
50 円しかねえや。
ดูสิชีวิตจะอยู่ไปทำไมอ่ะ
まあいいや。
สุภจนเครียดกินเหล้าเอ้ยอย่า
นายเข้าใจใช่ไหม เจ้านายผมขอ
เจริญพร
ตบมือให้หมาหน่อยดิโอ้ยสุดยอด
ตบมือให้หมา ขนาดหมายังไม่กินเลยเหล้า
อ่า
อันมีแก้วอยู่สองใบ
ครับ
อีกแก้วหนึ่งเป็นแก้วอี้
อ่า
อีกแก้วหนึ่งเป็นแก้วเหล้า
อืม
หมาจะเลือกแก้วไหนหมาไม่เรากินแก้ววิตามินอี้
อืม
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันอี้มันมีกากวิตามินของอาหาร
แล้วเล่า
เหล้าหมายังไม่กินเลยใช่ไหมล่ะ ที่ตัดเซ็นเซอร์ไปคำว่าอี้นะ
ครับผม
ขี้นะอ้าวมาถึงช่วงสุดท้ายครับนี่ผ้าไหมครับมาแล้วนะ
ผ้าขาวม้า
สัญลักษณ์ผ้าไหมเนี่ย
ผ้าขาวม้า
กูจะบอกมึงว่านี่คือผ้าไหมฮะ
ดีเนี่ยใช้ผ้าไหม
ผ้าไหมครับ
เมื่อวานใช้ผ้าคีริ้ว
จากรอยเอ็ดอ้าวสำนวนสุภาษิตไทยวันนี้เราขอเสนอคำแว่
คำว่า
คำว่า
กงกรรม กงเกวียน
อืม
กงกรรมนะ
อ่าฮะ
กรรมนี่ไม่ใช่เป็นแบบกรรมนี่เป็นกงกรรมกงเกวียน
คืออะไร
ก็หมายความว่าสิ่งที่เราเคยทำไม่ดีกับใครไว้เนี่ย แล้วก็นั่นแหละมันจะกลับมาตอบสนองเราเหมือนเราเคยทำบาปกับใครไว้เราทำอะไรใครไว้สิ่งนั้นมันจะกลับมาเราเหมือนเราเคย
ล้อเกวียนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนล้อเกวียนไง มันจะหมุนแล้วซ้ำรอยเดิมเห็นไหมเกวียนมันจะเป็นกรรมเกวียนเขาเรียกกรรมเกวียนอ่ะ
ใช่ใช่
นั่นแหละเขาเรียกกงกรรมกงเกวียน
ทำอะไรไว้ก็กลับมาที่เดิม
กลับไปกระเด็นกระดอนมาหาเจ้าตัวเลยเนี่ย
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เวรกรรมติด
ฉะนั้นก็
high speed
ให้
high speed 10 เมกอะเดี๋ยวนี้
โอ้โหนะ
เมื่อก่อนนี่เวรกรรมต้องรอชาติหน้าใช่ไหม
เราไม่ต้องรอแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนี้ชาตินี้ติด high speed แล้วเวรกรรม
นี่เร็วกว่าจรวดอีกเหรอ
โอ้โหยิ่งกว่าเยอะ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
เอากรรมก็ทันสมัยเหมือนกันน่ะ
ใช่ใช่
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราฮะต่อจากเราเป็นรายการตำรวจพบประชาชนอย่าลืมติดตามชมนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ผมโอเลี้ยงคนหัวหมอครับ
ผมอั๋น ฟันเหยินครับ
ผมบรู๊ซ ฉีกยิ้มครับ
และทีมงานเจาะข่าวเล่าขำลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับพบกันใหม่สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีสวีดัส
ฉันรักคนยิ้มแป้น
สวัสดีครับ
อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่ง ดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนั้น อกตึงตันงามเหลือใคร เมื่อเห็นคุณยิ้มมาให้ช่างงามบาดใจเย้ายวนให้ลุ่มหลง